ทุกคนให้นิยามกับคำว่าแม่ของตัวเองอย่างไรกันบ้างครับ บางก็ว่า แม่คือผู้ให้ แม่คือผู้เสียสละ บางก็ว่า ถ้าไม่มีแม่ก็ไม่มีเราในวันนี้ หลายๆคนต่างก็ให้ความหมายที่ต่างกันออกไป วันนี้ ผมจะมาเขียนเล่าเรื่องราวของแม่ที่ผมนิยามให้ฟังครับ
เอาไทม์รีบอะไรขนาดนั้นลูก ข้าวปลายังกินไม่เสร็จเลย
สายแล้วครับแม่ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
ลืมอะไรหรือเปล่าลูก ข้าวเที่ยงจ้ะ
ขอบคุณนะครับแม่ ที่ถ้าผมไม่ได้แม่นะ ผมอดกินข้าวเที่ยงแน่เลยอ่ะ สำหรับนิยามคำว่าแม่ของผม แม่คือเวลาสำหรับผมครับ เวลาตอนเช้า เวลาตอนกลางวัน และเวลาตอนเย็น ทุกๆเวลาของผม จะมีแม่อยู่ในทุกช่วงเวลานั้นเสมอ แม่คือผู้หญิงที่คอยดูแลผม เอาใจใส่ในทุกเวลา และทุกๆเรื่องของผม ผมอดคิดไม่ได้เลยว่า ถ้าหากทุกช่วงเวลาของผม ไม่มีแม่ ผมนึกภาพไม่ออกเลยว่า มันจะเป็นยังไง การที่ชีวิตของผม ต้องเสียพ่อไปตั้งแต่เด็กๆ ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกขาดเลยครับ กลับทำให้ผมรู้สึกว่า แม่ของผม เข้มแข็งที่สุด
เดี๋ยวสิลูก จะแอบถ่ายไม่ได้เดี๋ยวแม่ไม่สวยหมดมาแม่ถ่ายด้วยลูก ไม่เอาถ่ายใหม่ จะได้เก็บไว้ดูไงลูก
และเป็นทุกๆอย่างให้ผมได้จริงๆ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งพ่อ และเป็นแม่ในเวลาเดียวกัน แม่คือทุกเวลาสำหรับผมครับ ผู้หญิงคนนี้ คือพลังที่ดีที่สุดของผมครับ กลับมาแล้วครับแม่
กลับมาแล้วเหรอลูก มากินข้าว
กับข้าวน่ากินจังเลยครับ
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมลูกวันนี้